สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้เป็นเรื่องของการป้องกันภัยจากสารเสพติดครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ ทักษะในการชักชวนผู้อื่นให้ลดละเลิกสารเสพติดนะครับ ทักษะการคิดวิเคราะห์นะครับ ประเมินปัญหาและปัจจัยต่างๆที่มีอิทธิพลต่อทัศนคติและพฤติกรรมของวัยรุ่นนะครับ ใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ในการแก้ไขปัญหาอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ใช้ความคิดในทางสร้างสรรค์ เพื่อเป็นทางเลือก ให้ผู้ที่เราชักชวนเห็นข้อดีที่จะปฏิบัติตามนะครับ นี่คือทักษะการคิดวิเคราะห์นะครับ ต่อไปครับทักษะการสื่อสารครับ 1. การแสดงความคิดเห็นครับ การดื่มเหล้านอกจากจะไม่ได้ช่วยให้แก้ปัญหาใดๆแล้ว ยังเป็นการสร้างปัญหาเพิ่มมากขึ้นอีก ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เธอไม่ควรดื่มเหล้าเด็ดขาดนะครับนี่คือการสื่อสารนะครับ ต่อไปข้อที่2ครับ การแสดงความชื่นชมนะครับ เราอยากเป็นแบบอย่างน้ำหวานจังเลย นอกจากจะเล่นกีฬาเก่งแล้วยังเป็นแกนนำเยาวชนต่อต้านยาเสพติดอีกนะครับอันนี้คือทักษะในการสื่อสารนะครับกับเพื่อน 3ครับ การขอร้อง เราขอร้องล่ะ เธออย่าดื่มเหล้าเลยนะ เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพของตัวเธอเอง และจะทำให้พ่อแม่เสียใจอีกด้วยนะครับ นี่คือการขอร้อง ต่อไป4ครับ การเจรจาต่อรอง ถ้าเธอเลิกเสพยาเราจะช่วยพูดกับครู ให้เธอกลับมาเรียนให้ได้นะครับนี่คือการเจรจาต่อรองนะครับ5ครับการตักเตือน อย่าสูบบุหรี่เลยนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ ถ้าพ่อแม่รู้จะเสียใจมากนะ นี่คือการตักเตือนครับ ต่อไป6ครับ การชักชวนเพื่อนให้รู้จักการปฏิเสธครับ ตั้งสติ และใช้คำพูดที่สุภาพนะครับ แสดงความรู้สึกของตนเองด้วยเหตุผล ใช้การปฏิเสธที่เป็นการถนอมน้ำใจนะครับ เมื่อตอบปฏิเสธแล้ว ควรรีบออกจากสถานที่นั้นโดยเร็วนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีบอลกับบาส2คนนะครับเดี๋ยวดูบอลก่อนนะครับบอลบอกว่า ชวนให้ดื่มเหล้า บาสบอกว่าขอบคุณแต่เราไม่ดื่ม บอลบอกอีกว่าทำไมไม่ดื่มล่ะ บาสตอบกลับว่า เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพของเรานะสิ บอลบอกว่าดื่มแก้วเดียวกันเองนะ บาสตอบกลับอีกว่า ดื่มทำไมเล่าไปออกกำลังกายกันดีกว่าหลับสบาย ไม่ปวดหัวด้วยนะครับ เมื่อตอบปฏิเสธแล้วควรรีบออกจากสถานที่นั้นโดยเร็วนะครับ เราไปก่อนนะพอดีจะไปห้องสมุดนะหรือไว้คุยกันวันหลังนะ อันนี้คือการตอบปฏิเสธนะครับ จากการชักชวนจากเพื่อนนะครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ ข้อที่1หากเพื่อนชักจูงเสพสารเสพติด นักเรียนจะมีวิธีการปฏิเสธอย่างไรครับ ตอบมาครับ ต่อไปข้อที่2ครับ หากนักเรียนเห็นเพื่อนเสพยาในโรงเรียน นักเรียนจะทำอย่างไรครับ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงาน และดูแลสุขภาพ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ